Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับผม โอเคครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผม ก็วันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชานะครับผมตามหาเจ้าเอ่อเกียโลเกียโลนะครับผมอ๋อลืมบอกไปนะครับผมอ่าตอนนี้เรามาประจำการอยู่ที่ ไอ ดี เซิร์ฟ สิบสอง นะครับผมมาตามล่าหาเกียโลเกียโลกันนะครับผมอ่าก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวขอเข้าไปดูอันดับก่อนนะฮะอันดับพลังอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านนะครับผมอันดับสองนะครับผมอันดับหนึ่งก็เป็นกายหงิดนะครับผมอ่าผ่านด่านไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นส่วนตัวละคร ส่วนตัวละครก็พลังของกาโร่ของ LUNGYUT ตอนนี้อยู่ที่สี่ สี่ล้านนะครับผมก็เป็นรองกายหงิดแค่คนเดียวนะสำหรับตัวละครที่แกร่งสุดนะครับผมอ่า ส่วนอันดับลานประลองนะครับผมอันดับลานประลองครับผมอ่าตอนนี้รู้สึกว่าจะล่วงมาแล้วครับผมจะล่วงมาเป็นอันดับสี่แล้วนะครับผมโดน ก็ตบกลับคืนไปแล้วก็มาใช้คอเกียโลเกียโลนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเกมที่ก๊อตมาตบเราล่วงหน่อยนะฮะก็ LUNGYUT ยังใช้เป็นคอตัวเดิมอยู่เลยนะครับผมยังไม่มีตัวละครใหม่อย่างเกียโลเกียโลนะครับผมอ่ะอันดับแรกนะครับผมแฟลชประกายแสงเปิดไปก่อนนะครับผมโอเคครับผมสับมาหนึ่งดอกนะครับทีนี้กาโลของ LUNGYUT ไปบ้างนะปึกปักปึกปักปึกปักอยู่ที่เท่าไหร่ฮะเจ็ดล้านเจ็ดนะครับผมก็ราชาน่านฟ้ากับเกียโลตายไปนะครับผมทีนี้หมัดโกคิสึครับผมปึกปับปึกปับโอ้โหสิบล้านนะฮะแต่เขายังยืนอยู่ได้ด้วยเนื่องของคอเกียโล เกียโลครับผมโอ้โหครับกาโลแรงจัดเลยนะครับผมขนาดอาวุธธรรมดานะโอ้โหโดนสะท้อนตายไปโดนระเบิดตายไปเลยนะครับผมดูคิงนะดูคิงจังหวะนี้นะบึ้ง เรียบร้อยล่วงหมดเลยนะครับโอ้โหแรงจัดๆเลยนะฮะสำหรับคิงของเจ้าก๊อตนะครับนี่เนี่ยดวงต่อยหน้าเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหครับผมกาโลสับมาครับผมทีนี้นะผมหมัดฮุกอาชูระงัดหน้าเข้าไปหนึ่งดอกครับผมตายครับผมเรียบร้อยแพ้ไปนะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็คงต้องไปปรับทีมกันหน่อยแล้วกันนะครับผมหลังจากปั้นเกียโลเกียโลมานะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมว่าเราเนี่ยจะเกลือขนาดไหนนะครับผม <laughs> บอกได้เลยว่าเกมไหนก็เกลือ LUNGYUT เล่นเกมไหนก็เกลือ <laughs> สำหรับใครยังไม่เคยดูความเกลือของลุงในเกมอื่นๆนะครับผมก็เชิญคลิกเข้าไปดูได้นะครับผม <laughs> แล้วอยากจะบอกได้คำเดียวว่าเกลือจัดๆโอเคครับผมทีนี้เรามายืนอยู่หน้าตู้นะครับผมหน้าตู้ดูดเงินนะครับผมไปครับผมเราไปดูว่ามีตั๋วดำอยู่เท่าไหร่แปดสิบหกใบนะฮะจังหวะนี้ครับผมตั๋วดำแปดสิบหกใบเราจะไปเลยครับผมอืมไปเลยครับผมครั้งแรกนะครับผมขอไปแบบรวดเร็วเลยนะครับผมประมวลผลเท่าไหร่ปุ๊บปั๊บ มาครับผมมาครับผมมาครับผมไปสิพวกเราเราไปพิสูจน์ดูว่าคำบอกเล่าเป็นจริงหรือเท็จ <laughs> บูไฟครับผม ไปฮะไปต่อไปต่อฟึบครับครั้งที่สองมาสีทองมาสีทองมาโอ้โห ถ้าไม่อยากถูกฆ่าแล้วล่ะก็ <laughs> บอกได้เลยว่าผู้สุสานทะเลลึกนะครับ ไปต่อครับโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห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  ฉันยืนอยู่ข้างคนที่ทำก็เป็นหน้ากากหวานนะฮะโอเค
今日は貸し出して仕事の宣伝に来ただけなので。
ไปต่อไปต่อมาครับผมผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะครับผมเร็วๆเลยนะ กะโหลกของฉันหนากว่าคนธรรมดาหลายเท่า <laughs> บอกได้เลยว่าเป็น Hammerhead ครับผม Hammerhead นะฮะ โอ้โหสี่สิบใบแล้วนะครับผมยังไม่มีอะไรนะเรามาดูว่าแปดสิบใบแรกเนี่ยเราเฮ้ยโลกก็คือร่างแห่งชีวิตมนุษย์อย่างพวกแกก็คือ โอ้โหผมสัมผัสได้ถึงความเกลือเลยครับผมถ้าเกิดเจ้าตัวละครตัวนี้ออกมาเป็นตัวแรกทีไรนะฮะ บอกได้คำเดียวว่า เกลือเกลือจัดๆเลยนะฮะไปครับผม บอลพลังงาน
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことに。
บอลเกงกิของ พิโกโร่นะครับผมพิโกโร่นี้ได้ยืมพลังงานได้ยืมพลังบอลเกงกิของเอ่อโงกุลมานะครับผมก็เลยได้มาเป็นพลังในเกมเกมนี้ครับผมก็เป็นอ่าบอลพลังงานนะครับผม ฉันคำไม่ออกหรอกนะ <laughs> สมายแมนนะฮะ โอเคอีกยี่สิบใบเดี๋ยวเราไปดูอีกยี่สิบใบมันจะมีหลุดมาไหมครับเออ ถ้าหลุดมานี่ก็แบบดีจัดเลยดวงคือจะจัดเลยนะครับผม
ただいま大好評売り出し中の A 級ヒーロー、
ฮึบ
現在 A 級じゅういちい。
หน่อไม้หอกหน่อไม้ครับผมสติงกรอนะครับผมสติงกรอนะครับผม <laughs> พวกที่อยากจะมีโรโวบนตัวแล้วก็ดาบหน้าเข้ามาเลย <laughs> ก็เป็นหน่อไม้เหมือนเดิม
ただいま大好評売り出し中の A 級ヒーロー。
สติงเกอร์เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยนะครับผมโอ้โหอีกสิบอีกสิบมาอีกสิบอืมอะไรกันครับเนี่ย มา หลุดมา
俺は外からここに来たんだ。
อือหือคมบุอินฟินิตี้เนี่ยฮะ ก็เป็นตัวละครที่โดนไซตามะนะครับผมทำแกงซุปสาหร่ายกินนะฮะ โอเคครับผมหมดแล้วแปดสิบใบโอ้โหผ่านไปไวเหมือนโกหกครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูแพ็กเกจกันหน่อยเราไปสุ่มแพ็กเกจความเกลือกันหน่อยก็แล้วกันนะฮะว่า มันจะเป็นยังไงเนี่ยการสุ่มของเราเนี่ย มาดูกันครับผมแพ็คแรกเนี่ยสูงสุดสิบเอ็ดใบคือต้องมาแล้วฮะสิบเอ็ดใบนะครับผม ไปกันเลยฮะ หมุนไปหมุนไป หมุนนานจัดเลยไปครับผมเก้าสิบเก้าบาทแรกของเรานะครับผม มาดูมาดูกันนะครับผมว่าเราจะหมดกี่บาทถึงจะได้เกียร์โลนะครับผม โอ้โหสามใบก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับผมสำหรับสามใบนะรอบนี้ ยี่สิบสองใบนะรอบนี้ยี่สิบสองใบจัดไปจัดไปยี่สิบสองใบนะมาสองร้อยเก้าบาทนะครับครับเรียบร้อย โอเคห้าใบนะฮะโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยไปครับผมไปกันต่อฮะจังหวะนี้อ่ะอันนี้เป็นระบบ Android นะครับผมเพราะว่าใช้เอ่อโปรแกรมจำลองระบบ Android นะครับ แปดใบโอ้อย่างเกลือเลยครับ โอ้ทีนี้หกร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม หกร้อยเก้าสิบเก้านะฮะ มา ลุ้นกันเลยว่าจะได้เท่า กรึบโอ้ยแปดใบโอ้โห สุ่มตั๋วก็เกลือครับผมเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทมา ฮึบ อึบเน้นเน้น เน้นเน้นโอ้ยเกลือ โอ้โหเกลือครับผมสิบเอ็ดใบทีนี้ครับผมเราเหลืออยู่ พันสองร้อยนะครับผมก็หนึ่งร้อยแปดใบเนี่ยเราต้องได้แล้วหนึ่งร้อยแปดใบนะครับผม เราต้องได้แล้วฮะจังหวะนี้ ป้าบโอ้โหเกลือ เอาละครับผมทีนี้นะคือแพ็ค สองพันหนึ่งร้อย นะครับไปดูกันนะผมว่า เราจะได้สูงสุดหรือเปล่านะฮะ อย่าเป็นเพชรนะครับ อย่าเป็นเพชรนะครับ อย่านะครับ อย่าโอ้ยเกลือเกลือมากๆเลยครับผมโอ้โห โอ้ยเกลือจริงๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะฮะว่า เราเนี่ยไปแปดสิบใบแล้วใช่ไหมครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ คลิปอ่ะโอเคก็ได้อยู่มาร้อยใบพอแล้วแปดสิบใบบวกหนึ่งร้อยก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะมาครับผมขอขอให้ได้ก่อนเลยนะตอนนี้คือแบบตัวที่สองต้องมาเลยนะครับผมเป็น เฮมเมอร์เฮดโอเคไปต่อ ไปต่อครับผมไป มา แกคิดว่าฉันไม่สังเกตเลยไงจิตสังหารของแกไม่ได้เลยไง นี่ครับผมอีไออังนะฮะโอ้โหไปครับผมไปต่อนะฮะแบบรวดเร็วนะโอ้โหเกียร์โลไม่ออกครับผมเกียร์โลไม่ออกครับไม่เห็นวี่แววแม้แต่เงาเลยนะครับผม ไปกันต่อนะโอ้ย ลิชคิงนะโอ้โหผมอยากให้มันมีแบบกดไปปุ๊บแล้วไปเร็วไปเร็วกดข้ามกดข้ามไปได้เลยอ่ะมันไม่มีแบบนั้นนะครับผมว่าน่าจะดีถ้าจะดีนะเพราะมันเสียเวลามากเลยเราต้องมากดอ่าน skill นะครับผมโอ้โหยิงมาสองตัวเลยครับผมไปต่อครับผมจังหวะนี้ไปกันต่อเออมา โอ้โห นี่จะหมดอีกหนึ่งร้อยใบแล้วนะยังไม่เห็นวี่แววเลยนะโอ้โหเกลือจัดเลย โอ้เกลือไปครับผมไปกันต่อ ฮึบอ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 ึบมาแล้วโลกใบใหม่ที่สร้างปีศาจเป็นหลักโอเคครับผมเราก็ได้ อ่าเกียโลเกียโลมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
私は怪人協会参謀役のギョロギョロと申す。
โอ้โหเกียโลเกียโลทอมัส เดี๋ยวฟังเสียงพูดมาหน่อยดิไปเดี๋ยวเราไปฟังเสียงพูดไปก่อน โอเคเฮ้ยเดี๋ยวมันเหลืออีกสี่สิบใบนะเราต้องเปิดให้ครบก่อนนะผมจะได้ไปรับการันตีนะครับผมเดี๋ยวไปกันก่อนเลยครับผมปรึ๊บ ปุ๊บปั๊บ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 อือ พวกเราฉลองต้องลองพิสูจน์อะไรเนี่ยโอเคบูไฟนะครับผม โอ้ยังดวงดีนะออกเป็นตัวที่สองนะไม่นั้นก็เรียบร้อยเลยนะฮะอาจจะแบบว่าได้มีการเติมยัดเข้าไปอีกแน่ๆเลยครับผมโอเคใครกล้าขยับตัวโอ้ผมไม่กล้าขยับตัวหรอกครับตอนนี้เกรงไปหมดเลยครับผมท่านบูไฟฮะโอเคไปต่อครับผมมามาฉันขำไม่ออกหรอกนะสมายแมนใช่ฉันก็ขำไม่ออกว่าฉันหมดไปเยอะเลยนะฮะ โอเคอีกยี่สิบใบไปครับผมไปครับผมปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ กำจัดเหล่าฮีโร่ให้หมดสิ้นแล้วโลกใบนี้จะเป็นของพวกเรา <laughs> ราชาน่านฟ้านี่แหละครับคงจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมจะเอามาเข้าให้มันครบคอนะครับผม ไปครับผมข้อสุดท้ายขอทองทองโอ้โหไม่มีแล้วคงไม่ได้แล้วครับผม เอส เอส อาร์ ตัวที่สาม โอเคก็ถือว่าดวงดีนะเพราะว่าได้เป็นตัวที่สองมานะครับโอ้โห สุดยอดไปเลยทีเดียวครับผมไปเดี๋ยวเรา ไปรับไปรับในภารกิจที่จะวิ่งมาทำไมเดี๋ยวไปรับในภารกิจก่อนนะฮะโอเค ขอรับของแป๊บ ฝึกตัวละครนี่ ได้รับเกียร์โลนะอันนี้ต้องฝึกตอบแทนจำกัดเวลาเนี่ยโอเคได้มา ได้มาเออก็ยังดีนะครับผมมีการ์ดดาวมาด้วยชิปเฉพาะ แล้วก็ตาปีศาจมานะครับผมแล้วก็เป็นชิปปลุกตื่นปีศาจมาครับผมอ่าได้เศษมาอีกห้าครับผม เข้าร่วมอัญเชิญครบหนึ่งร้อยแปดสิบโอเคครับผมไป เดี๋ยวเราไปดูตัวละครนิดนึงนะครับผมไปครับผม อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะเกียโลเกียโลครับผมไปครับผม
成されるのだ。
โอ้โหฟังเสียงพูดแป๊บฮะ
慢心はいいが、勢いに任せた行動には必ず穴がある。
สองคำพูดแล้ว
やはり一筋縄ではいかないようだな。
สามคำพูดแล้ว
怪人主体の新世界が形成されるのだ。
น่าจะสามคำพูดนะฮะ
慢心はいいが、勢いに任せた行動には必ず穴がある。
บทยาวจัดบทเยอะจัดเลยสำหรับเจ้าอ่าเกียโรเกียโรตัวนี้นะครับผมอ่ะขอปลดขีดหน่อยก็แล้วกันไปผมไปรัวๆเลยนะปลดดาวไปก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยไปทะลวงนะฮะปลดดาวตอนนี้ก็น่าจะได้สองดาวไปก่อนใช่หรือเปล่าสามดาวนะสามดาวได้อยู่ได้อยู่สามดาวได้อยู่ไปครับผมปลดไปแล้วสามดาวนะครับอัตราคริติคอนเพิ่มขึ้นนะฮะขอไปทะลวงก่อนนะฮะจังหวะนี้ไปครับผมแบบรวดเร็วนะทะลวงไปครับแบบรวดเร็วนะฮะมามานี่แน่โอเคครับเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเขาทีมฝึกดีกว่านะครับผมปั๊บได้แค่นี้แหละโอเคครับผมก็เป็นการสุ่มกาช่าที่ไม่เกลือเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้ก็ได้เกียโรเกียโรมาแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะไปปั้นอีกทีหนึ่งแล้วเอามาเข้าทีมแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ยังไงวันนี้สำหรับคลิปการสุ่มกาชาเจ้าเกียโรเกียโรก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNGYUT Channel ด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ LUNGYUT ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย